สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเจต้านะคะ วันนี้หนูจะมาแกะ LL Boy Series 4 นะคะ นี่ค่ะ ซีรีส์4เลยนะคะ Boys นะคะ แล้วมันเขียนว่า Unbox me ด้วยนะคะ แล้วมี7 Surprise นะคะ มีคำใบ้ มีสติกเกอร์ มีกระติกน้ำ มี Accessories มีชุด มีรองเท้า แล้วมีตุ๊กตาและ Water Surprise ด้วยนะคะ แต่จะได้ยินเสียงบาสหน่อยเพราะว่าพ่อหนูเชียร์บาสอยู่นะคะเนี่ยค่ะเนี่ยมาแล้วนะคะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะซิปแรกก่อนเลยนะคะ โอเคมันก็จะแกะเรียง เนี่ยค่ะคำแรกก็จะเป็นคำใบ้นะคะ คำใบ้ อันนี้คำใบ้คือหนูคิดว่า boat sleep นะคะ เรามาดูคำตอบกันเถอะค่ะ อ๋อคำตอบคือ dream boat นะคะ แต่มองไม่เห็น โอเคค่ะ นี่ได้คำใบ้แล้วนะคะมาแกะชั้นต่อไปกันเถอะค่ะ หนูลุ้นจังอยากได้ Ultra Rare แต่ไม่น่าได้อะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสีทองนะคะ ถ้าเกิดหนูได้ Ultra Rare แบบหรือไม่ Rare หนู เอาหนูชอบแน่หนูกินแน่ๆค่ะ มาแกะชั้นต่อไปชั้นต่อไปก็จะมี บอลธรรมดาแบบนี้นะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ ชั้นต่อไปอาจจะเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะคะ นี่ค่ะสติกเกอร์ จะมี เหมือนร้องไห้ color change เป็นแบบตัวเปลี่ยนสีในตอนอยู่ในน้ำแช่แข็งนะคะ แล้วก็มีร้องไห้ด้วย อันนี้เหมือนจะเป็นอ้วก อันนี้อาจจะเป็นอ้วกมันก็ดูไม่ค่อยออกนะคะ เนี่ยค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นบอลสีนี้ชั้นที่3นะคะ มันมีหลายชั้นมาก
That was Ingles returning the favor, something Patty Mills had put on him earlier in this game.
ไว้ ชั้นต่อไปจะเป็นซิป รูปแว่นตานะคะ นี่ค่ะ <gasps> ไม่ได้อ่ะ ได้ธรรมดาแล้วเจอเซอร์ไพรส์ อันนี้จะเป็นขวดน้ำค่ะ อันนี้เราจะแบบ แกะทีเดียวนะคะ เราขอวางไว้ตรงนี้ก่อน เรามาแกะชั้นต่อไปกัน จะเป็นแว่นตาเหมือนกันนะคะ แล้วจะมีเซอร์ไพรส์มาอีกนี่ไง เหมือนอาจจะเป็นรองเท้าก็ได้นะคะ ชั้นสุดท้ายแล้วค่ะ แว่นตาเหมือนกันค่ะ ลุ้นอยากได้อะไรอ่ะ นี่ค่ะมีเซอร์ไพรส์ตรงนี้ด้วยค่ะอย่าลืมด้วยนะ เขาจะมีฝามาปิดนะคะ ได้ตัวอะไรอันนี้คือตุ๊กตานะคะ เรามา ดู accessories ก่อนค่ะไว้ เรามาดู accessories ก่อนนะคะ ไว้มาดู collector's guide กันเถอะ เราได้หูฟังอ่ะ มีหูฟังอ่ะ โอ้ยได้ color change เย้ ได้ color change แต่ได้ Glee Club นะคะ ได้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาเหมือนจะชื่อ Mix Boy ค่ะ เป็น color change นะคะ เขาเป็นแฟนซีค่ะ อู้ก็ดีอยู่นะ เรามาแกะกันเถอะ มันมีตัวหูฟังแค่ตัวเดียว แต่หนูคิดว่าน่าจะ อันนี้นะคะ
The Ingles
จริงด้วยค่ะ จริงด้วย เพราะหนูเคยเห็นเขารีวิวทำไมตอนหนู ดูทอยคาบูเรดีนะคะ แล้ว หนูเคยแกะ LL แล้ว หนูจำไม่ได้ว่าซีรีส์อะไรแล้ว แต่เป็น LL นะคะ จำได้ว่า เขาแกะ เป็น ได้ตัว จำตัวไม่ได้ละ แล้วตอนหนูมาแกะเองได้ตัวที่ทอยคาบูเรดีเขาได้คนที่รีวิวได้นะคะ คือช่องทอยคาบูเรดีนะจริงด้วยคือเขานั่นเองโลโก้ปี้ของทอยคาบูเรดี จริงด้วยน่ารักนะคะ น่ารักมากๆเลย คือผมเขานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเรามาแต่งตัวให้เขากันนะคะ แล้วจะมาเริ่มเรามาดูกันเถอะครับ นี่นะคะเราได้ Mix Boy แล้วนะคะ Mix Boy แล้วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เจต้าหนูให้เจต้าด้วยนะคะ แล้ว ถึงได้ ตอนคลิปวิดีโออื่นๆมาถึงได้ดูกันเลยนะคะ แล้วบ๊ายบาย ตอนนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ